วัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ผมเอ็ม Biaon ครับ
ใหญ่สาวพาวครับผม
เช้าเช้าอย่างเงี้ยเสียงแหบๆหน่อยอากาศเย็น
เช้าเกิด
ตอนนี้มันอยู่ไหนพี่
อยู่หน้าทางเข้าวัดดอนหวายครับ ตรงข้ามตรงข้ามโลตัสเอ็กเพรส ครับผม
หน้า DIY มีร้านอะไรเด็ดพี่ใหญ่
อ่าเป็นข้าวหมูทอดครับ
ข้าวเหนียว
ทอดข้าวเหนียวพริกหมูอะไรพวกนี้ครับผม เอ่อเรามาเช้านะครับ แต่ยังเช้าไม่พอครับ
คนซื้อตลอด
คนซื้อตลอดของเขาถูกแล้วก็อร่อยครับรสชาติ
เยอะด้วยนะ
น่าจะเช้ากว่านี้ครับ เดี๋ยว ไปดูกันครับผมว่าอร่อยแค่ไหน
มาแล้วครับผม
ได้ของแล้วครับ รอมานานอ่ะเดี๋ยวนี่คืออะไรพิเศษ
พิเศษ
อันนี้ธรรมดาพิเศษสามสิบ
ธรรมดา
ธรรมดายี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อืมอืม คนเยอะ ของก็เลยขายดีครับ อ่า
คือต่อแถวซื้อ
ต่อแถวซื้อช่วงเช้าๆก่อนไปทำงานครับผม ลองแกะดูก่อน
ขายแบบทอดไม่ทันเลยอะ
ขายเหมือนแจกครับ ตรงข้าม อ่า เอ็กเอ่อโลตัสเอ็กเพรสนะครับ
พี่ทำไมเราไม่หาจุดตรงนี้ล่ะ
ขายปะ
โอ้โห
นี่คือสามสิบบาทนะครับข้าวเหนียวพร้อมหมูพริก อันนี้เป็นหมูพริกนะครับ จริงๆเขาจะมีหลายอย่าง
เขามีหมูพริกหมูกระเทียมไก่พริก
เฮ้ย กูว่าพิเศษนี่คือหมูมันมากกว่ากันเท่ากัน
เข้ากันใช่ข้าวเหนียวพี่ใหญ่เยอะกว่า
โอ้เหรอโอเค
เพิ่มข้าวเหนียวห้าบาทเนี่ย
ครับเขาจะมีไก่กระเทียมหมูกระเทียมหมูสามชั้นทอดอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างหลายเมนูนะครับ
หมูฝอย
ใช่ครับ
แต่ต้องมาเช้าๆหน่อยครับถ้าจะหมูเทียมเพราะว่าหมดหมดมา
เช้าเช้าเจ็ดโมงเนี่ยต้องมีแล้วเต็มถาดแล้วครับแต่แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วครับ
อืม
รสชาติก็จะแบบมีเผ็ดของพริกแล้วก็มีความอ่าหมักมานะครับเป็นหมูหมัก
เค็มนิดๆอ่ะ เค็มนิด
ข้าวเหนียวของเขาเนี่ยนุ่มเลยนะครับนุ่ม แต่
ๆอย่างนี้เขาเรียกว่าหุงเป็นเนี่ยพี่ใหญ่
ใช่ครับ
ขึ้นหม้อ ไม่เกี่ยวนะ
มันต้องแช่แล้วก็เป็นข้าวเหนียวที่ดีด้วยครับ
นุ่ม
ครับ
เออหมูพริกอะไม่ได้เผ็ดแบบว่าเผ็ดกินไม่ได้นะแบบเผ็ดนิดๆอ่ะ
มันมีความเผ็ดทำให้กันเลี่ยนเลี่ยนนะครับมันกินแล้วมันบอกว่ากินเพลินมากครับ
คือมันเผ็ดนิดๆอ่ะพี่ใหญ่ไม่ได้เผ็ดแบบ จะต้องซีดเลยอ้าเลยนะ
ครับ อันนี้คือกินได้นะครับราคา ไม่แพง คนถึงรุมกันซื้อเยอะมากนะครับ
ลูกนี้ต้องกินแบบนี้นะพี่ใหญ่
เอาแล้วแบบ เอาอยู่นะครับ
ดูไหมพี่ไม่ใหญ่ห่อเดียวอะมันอยู่อีก
อยู่ ก็อยู่ นะ
โอเคครับเนี่ย
ได้ครับได้
อร่อย มาเช้าหน่อยครับถ้ามาสายนี่ อาจจะต้องรอหน่อยทอดไม่ทัน
ถ้ามาเร็วอ่ะเราจะเลือกแล้วว่าอยากกินนี่อยากกินนี่อย่างนี้นี่ได้ครับ
ใช่
มาสายคุณเลือกไม่ได้แล้ว มีเท่าที่เหลือ
ขายเหมือนแจก
คนเยอะจริงคนเยอะจริง
ร้านร้านอยู่ไหนพี่ใหญ่ขออีกทีพี่ใหญ่หน้ามิสเตอร์
อยู่หน้าอยู่หน้ามิสเตอร์ DIY ครับ ตรงข้ามโลตัสเอ็กเพรส ทางเข้าดอนหวายครับ
เลยจาก จากหน้าน้ำหวายมานิดนึง
นิดเดียวครับ
ทางที่ไปวัดไร่ขิงท่าพูด
ครับผม
เดินมาเรื่อยๆครับ มองโลตัสเลยไปก่อนเลยข้างๆขวา ก็เจอ
ทอดกันไม่ทันเลยนะครับแบบโอ้ผมเห็นทอด พอลงกระทะ คนก็จองกันแล้วนะครับ ใส่ถาดเนี่ยหมดทันทีเลยนะครับ
นี่ก็สิ้นสิ้นเดือน
ใช่เหรอมันต้นเดือน
อ่า สิ้นปีพี่พี่
อ๋องั้นไป
พี่ใหญ่ไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ
อวยพรวันเกิดเหรอ
<laughs> อันนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้เปล่าพี่
ของปีนี้หรือของ ของ
ของปีนี้พี่
โอเคของปีนี้
หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนตัดตัดทันหรือเปล่า
เพราะช่วงนี้ต้องปั๊มเงิน
หาเงินเที่ยว
หาเงินกินเหล้าเว้ย
ใจเย็น
<laughs> ไม่หาเงินอะไรหาเงินกินเหล้าคิดแค่นี้เหรอชีวิต
ได้ เอาตามนั้น
<laughs> โอเคครับผม
อย่าเยอะโอเคครับผม เจอกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ
subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกผมหน่อย ผมก็พยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับก็ส่งเสริมกันนิดนึงกด
อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง
กันนิดนึง แชร์นิดนึง
เพราะว่าช่วงนี้ร้อนเงิน ทำงานอย่างเดียว
พูดเพื่อ
ช่วงนี้ร้อนเงิน
โอเคครับผมฝากช่วยเหลือน้องด้วยนะครับน้องเขาเป็นเด็กน่าสงสารนะครับ
ก็ ร้อนร้อน
อดมื้อกินสามมื้อ
<laughs>
โอเคครับผมลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวรอดูดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
Biaon สุดยอดครับ อร่อยอร่อยเฮ้ย
ถือว่า
มันไม่เลี่ยนเว้ยมัน
มันเผ็ดนิดๆนะพี่
ใช่มันไม่ได้เผ็ดมากใช่
เผ็ดอะมันไม่ได้เผ็ดแบบแบบเราไม่อยากกินต่ออ่ะ
ไม่น่าเชื่อมันมีพริกแต่มันอร่อยอร่อย
ผมว่าเขาเขาคงคิด คิดตัวดีอะพี่ใหญ่
อืม แหลกแม่งกลางถนนเลยครับ
เขา เขาจะให้จะให้ผมดูคือคือให้ผมมากินที่งานเนี่ยเคอรี่อ่ะบอกจ้าหมูอะไรวะมันอร่อยอย่างวะ มันเผ็ดบอกหมูพริก
อืม
แต่เรารู้สึกว่ามันไม่เผ็ดแบบ
ขายมานานนะเดี๋ยววันนี้
เขาบอกหายหายแล้วนะ
ตลาดพุทธก็มีอยู่ร้านนะกูเคยซื้อเปล่าวะมึงเคยกินว่าเออแต่มันไม่ใช่หมูพริกอะเป็นหมูธรรมดาแบบหมูกระ
แบบนี้อะพี่